ในส่วนของ MEDEZE Group
อืม
แหม
ครับ
ถือว่าเป็น หนึ่งในตัวละครสำคัญนะ
ครับ
ในงาน Chat with Tony เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
อ่า
ก็เนื่องด้วยธุรกิจด้านสเต็มเซลล์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจความหวัง
ครับ
ของประเทศไทยนะในลักษณะที่มันเป็น หัวหมูทะลวงไฟในเรื่องของไบโอเทค
อืมครับ
นะ งั้นไบโอเทคมันก็จะไปสอดคล้องกับเรื่องของ ธุรกิจด้านดิจิทัลซึ่งประเทศไทยเองเนี่ยก็กำลังมุ่งหน้านะฮะในการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค
ครับ
ด้านธุรกิจดิจิทัลนั่นเองนะล่าสุด นายแพทย์วีรพลเขมรังสรรค์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ MEDEZE Group ก็เปิดเผยนะครับเมื่อวานนี้บริษัทมีการลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ กับบริษัท IFCG จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาด้านธุรกิจและการลงทุนชั้นนำของประเทศไทย ในการขยายฐานตัวแทนจำหน่ายเพื่อให้คำปรึกษา และนำเสนอบริการด้านการจัดเก็บ ตรวจวิเคราะห์และเพาะเลี้ยงเซลล์ต้นกำเนิดก็คือตัวสเต็มเซลล์ จากสายสะดือทารกและเซลล์ไขมันจากผู้ใหญ่ รวมถึงเซลล์รากผมซึ่งก็จะเป็นการขยายตัวแทนจำหน่ายให้กับ MEDEZE ได้อย่างก้าวกระโดดด้วยกัน
อืม
ปัจจุบันนี้เขามีตัวแทนที่ปรึกษาอยู่ประมาณ ห้าสิบ คนนะ
ครับ
แล้วก็ตั้งเป้าว่าจะเพิ่มขึ้นอีกกว่า สี่ร้อย คน ซึ่งก็จะมาจากส่วนของ ที่ปรึกษา IFCG นั่นเอง
อืมนะครับและที่สำคัญนะครับตัวของ MEDEZE เองก็จะสามารถเข้าถึงและขยายฐานลูกค้าในกลุ่มที่มีกำลังซื้อที่สูงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นหลังจากการร่วมมือกับ IFCG ครั้งนี้นะครับซึ่งฐานลูกค้ากลุ่มนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายสำหรับการให้บริการของ MEDEZE อยู่แล้วนะครับซึ่ง IFCG นะครับก็มีประสบการณ์มานานนะครับมีความเชี่ยวชาญในแง่ของการให้บริการแก่ลูกค้ามามากกว่า ห้าหมื่น รายนะครับโดยในปี สองพันสิบแปด นี้ก็คาดหวังนะครับว่าฐานลูกค้าจะเพิ่มเป็น ห้าพัน รายนะครับหรือประมาณเพิ่มขึ้นเป็น อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับฐานลูกค้าเดิมนั่นเองนะครับ ด้านทิศทางในแง่ของผลการดำเนินงานของ MEDEZE นะครับบริษัทก็มั่นใจนะครับว่าผลการดำเนินงานในปีนี้นะครับรายได้จะเติบโตอย่างน้อย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบเจ็ด นะครับโดยมาจากการให้บริการปกติของบริษัทเองและก็การให้บริการที่เติบโตมาจากการร่วมความร่วมมือกับพันธมิตรก็คือตัวของ IFCG นะครับโดย IFCG นะครับจะเป็นพันธมิตรหลักในปีนี้นะครับแล้วก็ MEDEZE เองก็มีการเพิ่มพนักงานเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ แปดสิบ รายนะจากฐานเดิมเพื่อรองรับลูกค้าที่จะเกิดขึ้นจากความร่วมมือจากกับ ไอ เอฟ จี ซี เอ่อ IFCG นั่นเองนะครับ
ขณะเดียวกัน เมื่อตอบคำถามเกี่ยวกับประเด็นที่มันเป็นประเด็นฮอตฮิตในช่วงนี้
อ่าฮอตฮิต
อย่างที่บอกเมื่อครู่
ครับ
เรื่องของการจำนำหุ้นเรื่องของการใช้บัญชีมาจิ้นถือหุ้น
ครับ
นายแพทย์วีรพลก็ตอบคำถามนักข่าวนะครับ ว่าในส่วนของการนำเอาหุ้น MEDEZE ไปวางเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันในบัญชีมาจิ้นและถูกบังคับขายหุ้นก็คือ force sale นั้น ตนขอยืนยันว่าจะไม่มีการนำหุ้นของตัวเองไปทำแน่นอน
อื ม
นะ
ครับ
ก็บอกไกลๆแหละว่าเขาไม่มีความจำเป็นหรอกจะต้องไปทำอย่างนั้น
นะฮะ อ่าใช่
นะแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ทำแน่นอน
ครับ
ขณะที่ปัจจุบันเนี่ยหุ้นก็ยังโดนล็อกอยู่ด้วยนะฮะ โดนล็อกเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนับตั้งแต่วันเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ทางนี้ก็มุ่งหวังนะฮะที่จะสร้างการเติบโตให้กับ MEDEZE นะ เอ่อแล้วก็จะรักษาบริษัทตัวเองไว้ให้ดีที่สุด และตนเนี่ยไม่ใช่คนที่มีการเล่นหุ้นหรือลงทุนในหุ้น
อืม
ในลักษณะที่เป็นการซื้อซื้อขายขาย นะแล้วก็ยืนยันอีกเช่นกันว่าถ้าหมดระยะ เวลาในการห้ามซื้อขายหุ้นก็คือ lock up period เนี่ย ตนสัญญาว่าจะไม่มีการจำนำหุ้น
อืม
อย่างแน่นอน
อ่าแหมอันนี้ต้องบอกว่าปัจจุบันไม่มีและอนาคตก็จะไม่มีอ่าถ้าโดยสรุปในเรื่องของการจำนำหุ้นอ่าโดยนายแพทย์วีรพลนั่นเองนะครับ
นะอันนี้ก็
อ่า ครับฮอตฮิตเหลือเกินช่วงนี้
เปิดเผยโดย นายแพทย์วีรพลเอง
ครับ
นะเราก็นำมา พูดผ่านรายการแห่งนี้ก็ถือว่าเป็น
อือฮึ
พันธสัญญา
พันธสัญญาใช่ใช่พันธ
นะของตัวดรวีรพลเองเพราะเขาเต็มใจที่จะให้สัมภาษณ์เช่นนี้
อ่า ใช่แล้วนะครับ
โอเคตามนั้น
ตามนั้นครับ
นะไม่มีแน่นอนในเรื่องของการจำนำหุ้นในเรื่องของการ ใช้บัญชีมาจิ้นถือหุ้น
ครับ
นะแล้วส่วนตัวไม่ใช่คนซื้อซื้อขายขายหุ้นนะ
อืม
ก็ทำธุรกิจอย่างเดียว
อ่าทำธุรกิจอย่างเดียวนะครับ
โอเค
อ่า
ตามนั้น MEDEZE หนึ่งในหุ้นที่ถือว่าน่าจับตามอง
ครับ